ทำนาย ชีวิต เนื้อคู่ ของสาวที่เกิดวันอังคาร สาวที่เกิดวันอังคารเป็นสาวมั่น เป็นคนแรง นักกิจกรรมตัวยง เพราะเก่งไปซะทุกเรื่อง ไม่ชอบให้ใครมาท้าทาย เพราะเธอมักจะคิดหากิจกรรมอะไรแปลกๆทำเสมอ แล้วเวลาที่เธอตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เธอจะจริงจังสุดๆ เวลาผิดหวังก็เลยผิดหวังอย่างรุนแรง เธอจึงควรลดความดันทุรังลงบ้าง จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะจ๊ะ ถ้าคิดจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีให้รอบคอบเสียก่อน สิ่งที่อุตส่าห์ทำจะตั้งใจทำจะได้เกิดความไม่ผิดพลาด ให้ต้องมานั่งเจ็บช้ำเปล่าๆนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ต้องลดความดันทุรังของตัวเองลง ก็จะดีกับสำหรับชีวิตของสาววันอังคารนั่นเองค่ะ หลายคนคงคิดว่าสาวที่เกิดวันอังคารนั้นต้องเป็นสาวหวานเหมือนสีชมพู จริงๆแล้วเธอเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ พูดจาขวานผ่าซาก ไม่ชอบพูดค้าค้าขาขา เพื่อนๆ หลายคนก็จะกลัวเธอค่ะ บางคนก็ไม่ชอบคุยกับเธอ เพราะคิดว่าเธอปากร้าย เพื่อนที่สนิทกับเธอจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยจะถือสาอะไร เธออดทนกับปัญหาได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยจะโกรธใคร แต่ถ้าถึงที่สุดแล้ว เธอเกิดความอดทนไม่ไหวจริงๆ เกลียดใครแล้วก็จะเกลียดเลยค่ะ เกลียดแบบเข้ากระดูกดำไปเลย จึงเรียกได้ว่าโกรธร้อยปีอย่ามาดีร้อยชาติกันเลยทีเดียวค่ะ สาววันอังคารต้องรู้จักการให้อภัยคนอื่นบ้างนะคะ จึงทำให้เธอสบายใจและไม่เป็นทุกข์อีกด้วยนั่นเองค่ะ การเรียนรู้การทำงาน สาววันอังคารนะคะ เธอจะชอบใช้แววเดี่ยว ทำอะไรคนเดียวเสมอ เพราะเธอคิดว่าเธอควรพึ่งตนเองเท่านั้นค่ะ และเธอก็ไม่ชอบวุ่นวายกับคนอื่นอีกด้วย ต้องคิดดีๆ และก็ระวังว่าจะเป็นการทำให้ตัวเองตัดขาดกับสังคมเพื่อนฝูงหรือเปล่านั่นเอง การอยู่ในสังคมนะคะ ต้องมีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนอื่น และแน่นอนค่ะ เธอก็จะต้องพึ่งพาคนอื่นเหมือนกันนั่นเอง ไม่วันนี้หรือวันข้างหน้า ควรปรึกษาหรือว่าให้ความสนใจกับเพื่อนๆรอบข้างกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักของสาวที่เกิดวันอังคารนั้น มีความเป็นผู้หญิงสูงมาก มั่นใจในเสน่ห์สุดๆ จนกล้าคบใครต่อใครทีละหลายๆคนกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ระวังรถไฟจะชนกันด้วยนะคะ แต่พอเธอจะเจอคนที่ใช่จริงๆขึ้นมา เธอจะทุ่มเท เอาใจเขาสุดฤทธิ์ไปเลยค่ะ ลืมท่าทีที่เคยทำหยิ่งๆใส่คนอื่นเลย ผู้หญิงมั่นใจสุดๆอย่างเธอ กลับชอบผู้ชายที่มั่นใจยิ่งกว่า เจอความคนที่ประเภทเดียวกันนะคะ ก็จะมั่นใจมันสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลักษณะเนื้อคู่ของสาววันอังคารนั้น สาววันอังคารจะชอบคนที่เก่งมีความสามารถและเด่นค่ะ จะเป็นนักกีฬาหรือว่าคนที่เรียนเก่งจนมีชื่อเสียง คุณจะชอบเพราะว่าเริ่มจากความหลงไหลความสามารถของเขาก่อน แต่คำว่าเนื้อคู่แท้ก็คือคู่ชีวิตที่คุณจะต้องแต่งงานด้วย และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างถูกต้องตามดวงชะตาของคุณ ต้องเป็นคนผู้ชายที่รูปร่างสูง หรือว่าสันทัด จะตรงกับลักษณะเนื้อคู่แท้ ที่ยอมเดินตามเส้นทางชีวิตของคุณได้ มักเป็นคนที่พบกันโดยเพื่อนหรือว่าโอกาสสำคัญในการทำงาน บางคนรักเมื่อตอนเรียนแล้ว แยกทางกันไป แล้วกลับมาพบกันอีกครั้ง จึงตัดสินใจแต่งงานกัน สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนะคะ ชอบผู้ชายสะอาด และเป็นคนที่มีรสนิยมพอสมควร เป็นคนที่ดูดี ไม่ว่าการเจรจาพูดคุย หรือว่าการแต่งกายก็ตาม หากเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่า จะเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกของคนที่เกิดวันอังคารเลยนะคะ แต่ถ้าหากเป็นคนรุ่นเดียวกัน มักจะแตกแยกหย่าร้างกัน เพราะว่าอารมณ์แห่งทิฐิ ในที่สุดคุณจะเป็นผู้ที่ชอบผู้ชายที่มีความสามารถ สามารถนำคุณได้ เพราะโดยนิสัยแล้วคุณเป็นคนชอบอวดเก่ง และไม่ยอมใคร ไม่ยอมให้ใครมาสยบคุณได้ คุณจะนับถือว่าคนนั้นเป็นฮีโร่ และคนที่คุณยอมรับเป็นคนรักแบบที่มีเนื้อคู่นั่นเอง สรุปแล้วสาววันอังคาร คือชอบคนที่เป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ และสามารถนำผู้หญิงที่เกิดวันอังคารได้ดีนั่นเองค่ะ ฟังคำทำนายกันแล้ว สาววันอังคารตรงกันหรือไม่ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ